ยางจะขาด ยางจะขาดจะดีดแต่หน้าไหมเนี่ย ต้องซ่อมใหม่ซะแล้ว ยางไม่ไหวเลย ลูกตก โอ้โห ว่าตัวอะไรดำๆลงไปแล้ว ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามช่องบ้านนอกพาลุยครับผม วันนี้บรรยากาศมืดครับก็มาดูหมายเดิมครับผมมาเฝ้าดูชะโดมาเฝ้ายิงไอ้กายผุดครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ ซึ่งลมก็มีอยู่ครับผมนะแดดไม่ออกวันนี้มืด เดี๋ยวมาลุ้นติดตามดูว่าจะมีผลงานให้นะได้รับชมหรือเปล่านะผม กับหมายเดิมมาเฝ้าไอ้ดูไอ้กายครับผมไปลุ้นกันดู ลืมเอาน้ำมา เดินทางไกลด้วยวันนี้ เข้าไปข้างในนู่นแหละที่เดิมที่ยิงไปวันนั้น ขึ้นจะจ่อขึ้นไอหันข้างให้ก็ยิงไม่โดน น่าโดนในตัวแรกที่ยิงไป เมื่อกี้เห็นเหมือนว่าเป็นปลาผุดนะตรงนี้ เหมือนจะเป็นใช่ไอ้กายหรือเปล่า ผุดน้ำวนตรงนี้ ก็นิ่งดีน้ำวันนี้ แต่แดดไม่ค่อยออก โอ้โห นก ตกกระจายหมด เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะขึ้นหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้มาถึงนี่แล้ว แสดงว่าตรงโน้นโล่ง สายเดียว มาดูดิจะยิงมันนะ ปี50มันต้องมีตัวขึ้นนะ แต่ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน มืด มองไม่เห็นปลาไม่ขึ้น ต้องรอครับผม เพราะว่าบรรยากาศวันนี้มืดมาก ตาปิด ต้องมีความอดทนอย่างเดียวถึงจะรอแล้วยิง แล้วจะใช้เวลาให้เปลืองด้วย แต่ละลูกนี่ต้องวางผลให้ได้ครับผม เพราะว่าเวิร์กเนี่ยมันจำกัดอยู่แล้วครับผมนะ ระยะ15 เมตร ไปนู่นหน่อยก็20 เมตรนะครับผมอยู่นี้ก็10 กว่าเมตรเนี่ย10 เมตร5 เมตร6 เมตร7 เมตรเนี่ยประมาณเนี้ย ถ้ามันขึ้นให้หลังหรือว่าเหมือนคลิปก่อนอะ มีสิทธิ์โดนอยู่แล้ว ไอ้ดูชะโดแน่เลยตัวนี้ โอ้โห ขึ้นตุ้มไปเลย มัวแต่มองนู่น ไอ้ตัวนี้บ่อยแล้วนะเนี่ยคลิปก่อนก็ขึ้นตรงนี้แหละ โผล่หัวขึ้นมาเมื่อไหร่นะมึง สัตว์หงายท้องเลย โอ้โห ดู โอ้โหเกาะอะไรมาวะ โอ้ กว่าจะได้ยิงกว่าจะขึ้นวันนี้ โอ้ย น้องพระเจ้าเอ้ย โดนอะไรมาวะอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โดน อุ้ยโดนไหนมันอะ โดนหาง อุ้ยโดนเชิง เรียบร้อยเลยงานนี้ โดนเชิง เดี๋ยว โอ้โหนัดแรกเลย ไก่ ไหนปลา ออกมานี่โอ้โหไม่ต้องซ้ำโดนเชิงแบบนี้ มานี่ ให้หลังไงตัวนี้ โอ้ยนิน2 โล 3 โล ไอตอนยิงมันขึ้นเร็วนะตัวนี้แล้วยิงตัดน้ำลงไปทัน ไผ่พุดเลยตรงนี้ <laughs> อ่ะครับผมนี่ คิด ตรงกลายได้แล้วครับผม ตัวแรกเลยครับ สวยๆครับผมมันหมานเลย งอนิดนึง งอช่วง ต้องข้ามน้ำตรงนี้ กว่าจะได้ตัวต้องข้ามน้ำมา น้ำมันขึ้นตลอดนี่หว่า แต่มันขึ้นไม่มาก
กลางหลัง โดนเชิงหลังนี่พอดีเลย นัดแรกแล้วก็ ตัวเดียว ที่ได้ยิง นัดแรกได้ตัวเดียวที่ได้ยิงครับผม ถือว่าสำเร็จครับการมาฝึกยิงไอ้ไก่ปลากายผุด พวกปลาผุดนี่ก็ยิงยากอยู่ครับผมนะตัวนี้ก็ฟลุกครับผมตัวแรกก็ไม่ได้ว่า จะเก่งอะไร ก็มาเฝ้าตรง3 ปีคลิปแล้ว คลิปนี้ อ่ะ ได้ เดี๋ยวไปชั่งให้ดูไปครับผมกลับบ้านเดี๋ยวไปทำกิน
2 กิโล 3 ขีดครับผม <laughs> ตัวแรกเลยที่เคยได้ครับผม โอ้โหเจ็บ แล้วก็เอาเครื่องมะกรูดเอาแต่เนื้อ ผมนี่ ขูดเอาแค่เนื้อมันครึ่งหนึ่ง ไอ้ครึ่งนี้มีคนจองครับผมนะแกขอซื้อเอา วัตถุดิบก็มีถั่ว มันมะกรูดซอยพริกแกง ที่เหลืออยู่ในหม้อกระดูก ทอดมันปลากรายของเราครับผม ตัวนี้ไหมตัวแรก ขออนุญาตกินข้าวก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคนบ้านนอกพาลุยด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ